สวัสดีครับพี่น้องออกมาบ่ทันได้ไปหาซ้ำ
บ่ได้
เต็มกระโตเต็มกระด้งแหละ
บ่ได้ไปหาเห็ด
ออกมาบ่ทันได้ไปหาซ้ำเต็มกระด้งเลยนี่ อืม
นะครับมาจอดรถดีเต็มกระด้งเลย
เออ
เต็มกระโดดสิยากบ
จอดรถ่ปึ๊บเต็มกระด้งปั๊บโลดโพใส่ถุงไว้ก็ตั้งหากอีก
มีตาเขียวแท้ๆน่ะ
หัวแป้งจะได้จบได้เสียม
อืม
อืม
อ่าอันนี้โล โลห้าขีด เนาะใครต้องการ
ของไผนี่
โอ้ยบัดซองกล่องได้ได้ลูก สักแล้วพี่นางเราซื้อเราซื้อให้ไป
อันนี้ อันนี้โล
เอามาป้าเข้าไปมา
โลสองขีด
เขามาซื้อยังไงเนี่ย
อืม
เอาเขาบ่เลี้ยวเข้ามา
เขามาซื้อบ่
ก็เอิ้นเขาละว่า
แน่ทอนได้เลาะหาซื้อเห็ด เออ จากเราซื้อโล
โอ้
โอ้ย
เท่าใด
ไม่ถอนเนาะนี่นะ
ขนมน้องแพรวให้น้องแพรวปั้นให้กิน
ฮะ ขี่รถเว็บไออันใส่กระตาทางหลังน่ะ แม่น แม่นกลายขึ้นเรือพุ แม่นบ่จัก
ก็ไม่มาถ่าย ของไผก่อนนี่นะจะมาแกะนี่นะ
เออซื้อไปให้ข้าวเลย
แกะนี่เหรอสลายก็กินอยู่หยังเฮอแกะ
อืม ห้องแกะลูกน้องอ้ายลิ้นซะก่อน
โอ้ย
อันนี้เห็ดนะ
กินเปอ
ยังอียุ
นี่เด้
นึ่งอยู่นะเต็มกระชามหนึ่งแล้วแล้วนะ
อืม ฮะ หนึ่งแล้วแล้วเต็มกระซ้ำ
ฉันก็เป็นลมก็บอกเอามาของได้นี่ตัวนี้ก็นอนเฉย ว่ามาก็เลยว่าว่า
ซ้ำแต่ ซ้ำแต่สิกินเฮ็ดนี่ผู้ใดไปหาน่ะ สิละจี้บ่นะครับ ไม่ใช่เต็มกระเต็มกระซ้ำนะ
นี่มวย
อืมอันนี้หนึ่งแล้วเลย กำลังฮ้อนๆสิเฮ็ดสมบ่ ปะเพ็งไปไปแล้วปะเพ็ง
ห่วย
ก็เดี๋ยวไปหาเฮ็ด อืมต้มกบน้อย
ที่เฮ็ดบ่เลี้ยวมา
อืม
บ่อื่นบ่ถาม
ให้เอื้อยแป้งให้
เขาก็บ่คิดว่าเจ้า
กินไป
มีเฮ็ดบ่บอกก็บ่ว่าบ่
สิมี
เคยแว่อยู่เคยว่าอีโทนนั่น
เอามีดมาหน่อยไหมอะไร
เด้นี่นี่
มีดในใส
เอ้าผู้ตัดอันนั้นบางครั้ง
ในโทนว่าแว่ว่า
นี่นี่ เนี่ยตอนแล้วเราหาซื้อเฮ็ด
ไอ้ปั้นเอาเอาหยังก็เดียวนี่
ฮะ
โอ้ยเป็นบ้าน้ำข้อนนั่นแล้ว
จักแล้ว ค้อน
เอาค้อนตีไปแล้วก็ ไปป้าอยู่เฮือนผู้ล้น
อืม
อันที่บ้าอันหมาตัวนั้นก็ได้
อ่า
อืม
ถือแหล่ไปให้ใช้
คือว่า คือว่าแวะเอาซีนก่อนว่าซะ
เอาเงินไปให้ค่าซีดพร้อม
อันยังสิมาอันนี้นะบ่
ซีนในไสอันน่ะ
ไปหาเฮ็ดมื้อน่ะ
อืม
กินหมูเขาให้กิน
เมื่อยแห้งแดดๆเนาะนอนมานอนปางงาง
เออ ซื้อ ซื้อหมูว่าหั่นนะ
เที่ยงไม่เปิ้นหมอนก็มีว่ะ
อืม
อืม
จกหมอนลงมานอนปางงางนี่นะฮะ
แค่ที่บ่รับอีก
บ่รับแล้วเฮ้ย
เขาจะหายเขาผัดเมื่อผัดคำเลย
มอนเขาก็บ่มีเนาะว่าโขกสากเขาก็มีอยู่ในนี้เนาะว่า
ให้แต่แม่แหละแล้วล้างง่าย
เห็นยาอีกงาน
อืมสูบอีก
บ่
บ่
ยากิน
ยาอัน
ยากิน
ยาแก้แพ้แม่นอยู่บ่ว่ากูสิเอาไปกินบ่วะยันบ่แม่นนะ
ยาแก้ แก้เพะอีหยังใช้ไฟฟ้าว่าแก้เพะไปนะฮันนะ
อืม
เห็นยาแก้แพ้สามเม็ดนี่เหลืองๆนะ
ฮะ
อืม
ให้ไปไปป้าไว้เพิ่น
บ่แม่นยาแก้แพ้จะบ่แม่นยาแก้แพ้ดอก
ยา ยามากินได้นั่นนะ
อืม
หือ
ยามากินไหน
อืม
กินดีหยัง
จากแล้วมันประหอมนี่นะ
เออ <laughs>
คำลงไทยหน้าปุ๊บเลย
กินปั๊บโลด
เออมันซื้อมากินโลด
เออ
มันมันเป็นเพลงนะเป็นเพลงอะไร
มื้อละเม็ด
อืม
บ่
ยาแก้แพ้
มื้อละเม็ด
เป็นสูตรนี่แหละกินน่ะ
กับแก้แพ้หยัง ลูกไถนาเพิ่นสิแก้แพ้
แก้แก้ปวดซังได้เป็นสูตรซื้อไปกินน่ะคอยนะปวดก็ปวดอยู่หันแล้วคอยนะบ่ได้สนใจว่ากินยากินยา
เป็นอัน ว่าน่ะคันบ่กินยาสามสีแล้วเฮ็ดบ่ได้
โอ้ยของลุงปั้นชื่อมากที่จะบอกลุงปั้นชื่อน้ำ
ยาสามสีสามเด้
เมีย
อืม
ไม่ได้แว่จะบอกเปลี่ยนนะ
สีเหลืองสีอันขาวนะ
บ่ได้แว
บ่ได้แวบ่ได้แว
คำบ่ถามลุงปันผู้ไปเอาหางไม้เมื่อวาน
ข้ามไอ้ปั้นก็บ่ได้แวคือกันไปเอาแต่หากไม้ให้
บ่แล้ว
อันนี้อันชัยนี่เด้อ
ซื่อ
เอาหางไม้
กระลุ
หากไม่ค่ะ
มาส่งเนาะ
มลงข้ามลงหัน
บ่ได้แว่เฮือนบ่
เออหางไม้มาส่งบ่บ่ได้แวว่าซั่น
ๆแวก็บ่ได้แวหาอ้ายเฮ้ย
อืม
แวเอาหากไม้ให้แล้วก็เมื่อแต่ว่า
หางไม่ไอ้ยัง
ไอ้ลี่
โอ้ที่ตะบุญนี่แหละ
หมอก็บ่ลงมาเบิ่งเนาะ หมอก็ มีแต่ว่าไปเอาหากไม้มากิน
เจ็บเอว
ฮะ
เจ็บเอวหมอก็ได้
โอ้
ไทให้ไทหน้าก็บ่ได้จะให้ลูกชายลงมา ไทให้คาดหน้าให้นะ
คือบอกบอกมันตายเนี่ย
เออ <laughs> บอกหมอตาย
โตเป็นบ่หมอว่ะ
เออ
ไอ้ก็ถ้าเรามาหาก็จะมาที่ใต้เลยจะให้มาจะมาหา
เพิ่นว่า
อืม
คือบ่อัน หมอก็คือบ่มียาหากไม้ที่เจ็บแอวนั่นซั่นน่ะ
มันก็กินอยู่แล้วแต่มันเป็นหนีมันก็กินมันก็ยังสุเหร่าอยู่มันก็ยังไข้อยู่ดินี่
บ่
เขาบอกอยากตายก็ได้สิมาหาหมอเขาบอกว่าเขาอยู่ดีๆว่าสิอยากมาหาหมอ
อืม
ตั้งแต่เป็นเรื่องแรกเนี่ยมาน้ำมันต้องมวนนี่ก็ได้บ้านต้องมวนนี่ก็
คันว่าพื้นหมอเป่าหมอหยังน่ะปัวตัวเองบ่ได้ได้เด้เฮ้ย
มียาบ้านต้องมวน
อืม
ขี้เหงื่อเขาตาตัวเองก็ออกได้บ่
ยาแบบควร นั่นโดยเฉพาะเลย
ใช่ได้ยังแหว่งเขียว
หาบรีบ่
<laughs> บ่ออก
แต่เนี่ย บ่ได้มีอาการยังเกิดขึ้นในว่าซื่อๆอยู่แต่ว่าก็เจ็บปกติ
ก็ใส่หมูคือเก่า
เจ็บคือเคยเจ็บ
อืม
บ่ได้ให้อัน บ่ได้ให้ไผอีกบ่
แต่เรียนก็ได้จะกระตกงานได้อีก
ไปกวนเราเราก็สิหายสัตว์แล้วเราเจ็บเนาะ
อืม
อืมกูจะฆ่าลูกเหยียบขี้แตกขี้แตกโว้ย
มันบ่ใจบ่ดีเด้อคนสูงสิบอก
อ่า
เออ
คืนว่านนะมันหาย
เห็นแต่พอบ้านอ้อมหั้นแหละ
บ่หายก็สมควรหายเมียก็บอกจะยุบยุบยิบยิบโอ้ย
เห็นนี่ไปบ้านนี่นี่บ่หมดไปมันก็เชือกเผือก
มุไปบ้านนี่บ่เห็นไปบ่นี่พัดบ้าน
ฝนตกคืนเดียวหนึ่งเฮ้ยคืนที่สองบ่ได้ตกมันก็บ่
โอ้ยคนมามันออกบ้านแล้วเนาะ
สิ่งที่เอามาไว้พร้อมเลยนะสิ่ง
นี่นี่ติดไว้แล้วเด้นี่ สองโลครึ่งนี่ถุงละโลครึ่งกับถุงโลนี่
เฮ็ดระบาด
อืม
เออระบาดระบาดอาการนี่แหละ
น่ะ
บ้านนาโมงกับระบาดคือกันนั่นแหละเขาผู้ได้
โลสองขีด ครึ่ง
<laughs> บ่ได้แต่เจ้าก็ข่อยแหละบ้านนาโมงนะกะ
<laughs> พ่อก็อยู่เรือนจะได้เห็นบ่
กับปลาแบะบ่
เออปะแบะก็บ่ได้อีหยังดอกเราอ่ะ
อืม
ได้แต่อีน้ำมนต์นี่แหละเราอ่ะ
ไปข้าวเดียวมาแหละบ่
มีโลเท่าไรโล
โลสามบ่ฮอด
ว่านี่พ่อใหญ่ให้ห่อหนึ่งบ่ห่อสม
ผู้ได้หลายกว่าหมู่นะคืออันปลาหลากับอันอีกันโอ้ยเขาจนบ่มีตู้ใส่เลย
ลุงกลมเหรอ
เขาถูไปเนาะ
อือไปเช้านี่ก็ไป
ไปยามได้ก็ได้ไปยามได้ก็ได้เขาน่ะกะ
โลสามพอดี
อันนี้โลครึ่ง
แต่อัน
ทางแห้ง <laughs>
เละ เละปุ้ยก็ยังไปเลยว่าได้
ให้ขายอยู่นะ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โตโน่ บ้านห้อยปัง
สี่ห้าสี่กว่า
หมาอันนี้นะเขาเอามาได้ใส่
บ้านห้อยปัง
เขาปลูกเอง
อืม
เราก็ซองต้นแล้ว
ยังมาอันยัง
ดอก
เอ่
กินตำสมตอนเที่ยง
อ จักบุญเอากล้วยออกมาเนาะ
นี่แห้งกระแซบกว่ากล้วยผู้ตำใส่ผักขะแยงปลาแดกเหม็น จะเคยกินเนาะ
เอ้า
กินกับ
ยังอีกเอ้าว่ะ
กล้วยก็ตามเขา กินกับเขาตามกล้วยเนาะ
ร้านไม่ใหญ่เมือนนี่แหละพี่น้อง
เอา
แบ่งไปเอาหน่อยแม่
เอา
ร้านไม่ใหญ่เมือนหิวข้าวแล้วไปตำ
เพ่งพอแล้วผมไปเลี้ยงควาย
เอา
กล้วย
เลย
ไปฮะ
เพ่งไปเลี้ยงควายเลย
เลี้ยงอยู่ไส
เอา
และทั้ง หน้าพม่าไปแล้ว
ก็คือว่า
มันเขาทางใดน่ะ
ก็คือว่าโทษถาม
เขาทางหน้าตั้งไปเจาะน้ำหัวตั้งมั้ง
คือว่าโทษถามว่าสิไปขุดจิหล่อเขาบ่เอาเลย
เอ้าเอาลงไปทางนี้แล้ว เอาเข้าพุ้น
ใช่เขาไปไปรับจ้าง
ใครหัว
ไปเรื่องทางหน้ามันนั้นทางหน้าหน้ามันหน้าซีไร่นะ
ดำนาอยู่พุ่นเขาว่า
เออมันก็ขึ้นมาแล้วจะเอาขึ้นมากินหญ้าพริกแถวหนึ่งบอกคนอยู่ด้วยว่า
เนี่ยเผ็ดมาอ้อมงาม
หญ้าพริกอ่อนๆเนี่ยเอามามันก็ผูกกับมันกินนะ
มันงามๆมันนะ
อืม
อืมคันนั้นยามันขาดรุดมันนะมันรุดไปคือคือว่าคมนะ
แม่ก็ตัดไม้ยายไปยังมาเลี้ยงก็เลี้ยงหัวพ่อมาใส่ ของมันชาวหน้าไปแล้วก็ตัดลากหัวยายเหมือนพ่อเห็ดให้มันอยู่ได้
<laughs> อืม อืม
หัวยายมันไปแล้วละหลูดกินเครื่องปลูกเฮามันว่ะ
พอเห็ดเลยไผสิไปดูเห็ด
อืม
ฉันระบอกเขามามันว่ะ
ดูเห็ดจักหมูสิเอาเขตได้หัวกันเนาะ <laughs> จักหมูสิให้คุดจำได้วางได้เฮ้ย
เอามันก็ยายรักมันหายอยู่
เอาซ้ำแดนนั่นเลยแหละ
แล้วทุกวางเลยนี่
ฉันแดนยังมันก็ให้เพียแต่ในหน้าอันหน้าเขามันนี้
อืมเดิน เห็ดในหม่องเขามันนั่น
เออเฮ็ดกันแต่ข้าว
กันตะเขา
อืม เห็ดกันที่เครื่องปลูกกับเขามันนะ
เครื่องปลูกมันหันทั่ว
อืม
และเรากินเครื่องปลูกเฮามันว่าแม่นความเธอ
มันก็กินอยู่สั้นแล้ว
ตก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 เขาบอกว่า
เมื่อวานนี
แม่นยัง
เขาบอกกัน
่
จี้เฮ็ดพืชอันเฮ็ดใหญ่บ่
ตัวใจใจตกอย่าง
จะไพ่วานนี่เขามาเลี้ยงนะงัวนะ
อืม ไม่ใช่นาลุงปันนะ
เขาเอาเขามาได้
เด่นเคย
ฉันก็บอกจอยมีเจ้าเดียวเห็นไหม มีแต่ว่าบอกจอยผู้เดียวได้เขามาได้
เคยอัน นั้นละ
ไปเนี่ย
น้องเคยแหลม
เคยบักแรมนะลูกอาจารย์ เขาเนาะ
ผัวเช้าอันนี้บ่ผัวเช้าหักบ่
บักออมบ่
คนน้อยจะจ่อยได้
ลูกตะกวงเลย
บักออม
มันบ่ได้น้อยจอยได้บอกออมเนาะ
อ่ะ
ใหญ่ช่วงจนเถินอยู่
คือเขามา
ป้าจะ
มัน
เลี้ยงนะ
เก็บเฮ็ดจักหมู่นี่
หักสูงอยู่หักจ่อยอยู่นะ
ปีแล้วสิบมาเรียปีเลยเขาไม่เรีย
เออ
เมา
บ่เป็นหมู่
เก็บเพชรขี้เก่าเขานำบ่
บ่ได้เก็บเป็นหมู่
มีเห็ดละไปนะมีเห็ดนะ
ล้วนหนึ่งเขาไปเขา
ปลาหลาว่าขี้เก่าเขาก็พอได้อยู่ได้มันออกใหม่ค่ะเด้
คนดำๆบ่ คนดำๆบ่เขามาเรียกเนาะ
อ้าวพอน้องเทนไปยังได้เนาะ ขนาดลาบวน
เรื่องของอ้อมบ่รีบ่จัก
อ๋อลูกเคยจะลูกตะกวงอ่ะ
เราไปกับเคยหล่ะ
เออคือตาน่ะ
หานมุ่นนะ
เห็นนั่งกับเขานะ
น้อง
เห็นนั่งกับเขานะ
พ่อแล้วบ่ตะกวงนะบ่ก็ได้ว่าน้องเคยบ่แม่นตีลูกเคยบ่แม่นตี
ตะกวงกับพ่อลูก
ตะกวงหันใด
พ่อบ่อ้อม
ข้อย ข้อยก็ลืมซื้อแล้ว
อ้อม
เขาว่าคนบ้านอื่นบ่แม่นที่บ่อ้อมเนาะ
โอ้ย
แล้ว ตะกวงไปเราลูกเรามาเลี้ยงบ่
ฮะ
ตะกวงมา
นี่แหละตัวเจ้าเอาให้เฮาเมื่อเมื่อวานนี่นะ
คนกับบ้านนี่บ่คือว่าคนบ้านอื่น
เพื่อเฮาล้างแล้วนะเศร้าน้ำไปเศร้าน้ำมานะมุนนะครับ
เอากับมุนปุ้ยก็เห็ดถือหน้าหมู
ตอนนั้นกูก็บ่จักเลยกูไป